ก้าวเข้าไปแทนแล้วนะส่วนของแทงคิวการแทงทุกท่านไม่มีแต่คุณป๊อตมันก็รอดยากนะครับโลกสังคมนี้มันโหดร้ายนะโอ้ตัวแถวตัวแถวตัะแถวตัวตรงมังกรลูกทำเหมือนลูกแถวคิเฟอร์เอาคิฟเปอร์เลยนี่ครับ หลังจุ้งนะสวัสดีครับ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 สวัสด